มันไม่มีว่ะมันไม่มีข่าวรั่วว่ะข่าวรั่วไอ้หมูข่าวรั่วว่ะไอ้เปียกไม่มีว่ะเขาว่าไอ้เปียกมีเขาว่าไอ้เปียกมีแม่งข่าวรั่วว่ะใครปล่อยข่าวรั่ววะไอ้เหี้ยสายรายงานมาสามวันแล้วบอกพี่เปียกแม่งเต็มเลยเปียกเต็มกระเป๋าเลยไอ้เหี้ยคนไม่เจอว่ะข่าวแม่งรั่วเปียกแม่งไหวตัวทันว่ะ ติดติดไมค์ก่อน อ่ะคนเปียกคนเปียกคนเปียก
คนไหนพี่เจอผมไม่มีหรอกพี่ผม save เรียบร้อย
มีป่ะเปียกมีป่ะ
ไม่มีผมรู้ผมผม save ตัวเองไงพี่
อะไรผมขอคนเปียกหน่อยดิ
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่ผมไม่พร้อม
มีเปล่า
เมื่อกี้ผมเดินหัวปั่นไม่มีไม่มีให้ดูแบบไม่มีแต่เครื่องเนี่ยมีไม่มีอะไรเออ
มีเปล่า
โชว์ความบริสุทธิ์ไม่มีไม่มี
มีเปล่า
ไม่มีบอกไม่มีเดี๋ยวพี่โอ้เปิดแค่นี้พอแล้วนี่เนี่ยแค่นี้ไม่มีหรอกถ้ามีซองต้องโผล่
เฮ้ย
เอาไม้ขอไม้คืนนะคะ
มันสบายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไป
ใครเนี่ย
ไปซักผ้าก่อนเลยเดี๋ยวค่อยกลับมานอน อันนี้ของไบร์ทใช่ไหมลูก ไบร์ทไว้นอนตรงนี้นะ
แม่อยู่นี่มันสบายจริงๆลองคนเปียกอืม
อันนี้เก็บ
ลองคนเปียกดู ได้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 
เอาบุหรี่คนนั้นคนนี้ทำที่ตัวเราทั้งนั้นแหละเราเป็นคนแจกจ่ายขายบุหรี่ในนี้ด้วย
ผมไม่ได้ขายนะครับเปียกขาย
ขายก็ไม่ขาย
ผมแจกครับ
มาแจก
เปียก มีคนมีคนก็บอกว่าพี่มีคนก็บอกพี่เปียกขายบุหรี่จริงเปล่า
อะไรนะพี่
มีมีคนมีคนใส่ความว่าเราขายบุหรี่จริงเปล่า
ใครใครใครพี่ฮะ
ไม่มีใครหรอกเขาพูดเขาพิมพ์มา
อ๋อ
ให้ให้เปียกไปชี้แจง
นี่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 
เลิกแล้วก็บอกไปเรารับความจริง
ใช่ใครใครครับใครครับ
เอฟ ซี เขาพิมพ์มาเขาว่าก็ไอ้นั่นไอโอมันพูดไงเดี๋ยวไอโอมันพูดว่าเปียกขาย
อ๋อ
ให้เจ้าตัวเขาได้ชี้แจงอ่า
ใครอ๋อโอบอกเหรอ
โอบอก
โอบอกโอบอกว่าเปียกเอาบุหรี่มามาขายโอแหมแล้วเปียกเอาที่ไหนมาขายจ้าฮะ เปียกยังไงขายบุหรี่
ขายที่ไหน
เอา
มีคุณอยู่ที่คุณมีรายได้อะไร
ผมผมจะเอาผมไม่มีรายได้แต่ว่าผมดูแลพวกเพื่อนพี่น้องผมอย่างเงี้ยพวกญาติเขาก็ฝากฝังไว้
ตังค์เนี่ยไปหมดยัง
ยังเหลืออยู่พี่ก็ช่วยงานพี่ตั้มอะไรพี่ตั้มเขาก็ให้กินให้ใช้อยู่แล้วมาขายกำไรไม่กี่บาทใครผมจะมาเอาตัวไปรอดไปแลกทำไมล่ะใช่ป่ะ
โอ้โหสุดหล่อ
ไอ้นี่ฮะ แหมโอ โอแม่งโอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอก็โอโอโอแบบโอไปใส่ร้ายแล้วไปพูดแบบว่าป้ายร้ายเดี๋ยวโอวันนี้โอโอจะไอ้นี่นะโอฮะ
ผมเชื่อ
เตะปากโอห้าสิบ
สวยมากเลย
ผมเชื่อ
โอมึงเมื่อไหร่มึงใจนี่สักทีวะโอกูถามจริงๆอะมึงทำไปเพื่ออะไรมึงอยู่เงี้ยฮะ
นั่งนี่นั่งนี่
มานั่งนี้เลยมึงไปพูดกับกูมึงไปบอกกูว่าอะไรว่ากูไปขายมึงตอนไหนมานี่มานี่ถ้ามึงพูดไม่จริงกูจะเตะปากมึงเออถ้ามึงพูดไม่จริงต่อหน้าเพื่อนกูจะเตะปากมึง
มานั่งนี่
สวยนะจ๊ะ
กูเอาบุหรี่ไปขายที่ไหนมึงนี่หาเรื่องแบบให้กูแบบทุกทีเลยนะ
นั่งนั่งนั่ง
แหม
ค่อยคุยค่อยคุย
อ๋อเปล่าพี่
รอกันโอมานั่งครับ
อ๋อมันเป็นสไตล์พี่นี่นี่โอ
โอพูดจริงไหมโอพูดจริง
พูดจริงครับผมซื้อต่อ
เออเอาเดี๋ยวหน้ากล้องมึงใส่เต็มที่เลยมึงชอบอยู่แล้วอ่ะขายที่ไหนมึงเป็นคนเอากูเอาที่ไหนไปขายมึงอ่ะ
กูไม่รู้แต่ว่ากูซื้อต่อมึงมาห้าบาทหมดเลย
แหมเนี่ยเอ้ขอเบิ้ลอันนี้เพื่อนกัน เดี๋ยวมันรับขายห้าบาทมึงเอาที่ไหนไปขายมึงมึงนี่นะตอแหลมากบุหรี่นะเขาวางไว้มึงก็ไปลักของเขามาแล้วมึงเอาบุหรี่เขาไปขายแล้วมึงมีหน้ามาบอก
ขายกูไม่เคยขายกูให้แจกฟรีมึงอย่ามั่วดิ กูไม่เคยขายใครเลยบุหรี่
มึงอย่า
เลยมึงไปถามทุกคนได้เลยกูมีแต่ให้ฟรี
ไป
แล้วที่ขายไหม
ขายผมกล้าสาบานเลย
มึงมาล่อซื้อกูเลย
สาบานเลยก็ได้ จะให้มาต่อหน้าเลยก็ได้เอาดิ
มันมาล่อซื้อ
ไปผมแจกอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่ใช่ไปขายกล้าสาบานด้วยเอาดิ
ใคร ไม่ใช่
มาต่อหน้าเลยก็ได้
เอาดีๆไปขาย
อ๋อใครมาล่อซื้อ
เดี๋ยวพี่ไปคุย
ไม่ใช่พี่ผมผมจะเหล่ามันใครมาล่อซื้อใครมาซื้อกูห้าบาท
กูซื้อเองเงินกูกูจะดูด
อ๋อแล้วเขาไม่ให้ดูมึงดูทำไม
ก็เขาไม่ให้ดูดกูอยากดูด
มึงมาล่อซื้อกู
แล้วมึงขายกูทำไมล่ะ
แล้วมึงมาล่อซื้อกูทำไม
กูอยาก
กูวางแผนแล้ว
กูดูเองกู
ว่ามึงจะต้องมาซื้อกู
กูไม่ได้ล่อซื้อ
บุหรี่อ่ะบุหรี่อ่ะกูไปเจออยู่ตรงข้างรถมึงรู้เปล่ามันเจออยู่ตรงข้างที่ข้างรถที่กูวาง
กูก็ไม่รู้อะแต่
เออแล้วจังหวะมึงอ่ะมาสะกิดกูพี่อยากดูบุหรี่กูก็เลยแบบแหนกูก็เลยแบบว่า
กูอยากดู ไม่ให้มึงไม่ให้กูบอกกูถอแล้วแต่มึงไม่ให้
พี่บอกให้เลยเอาเอาเอาเรื่องจริงเลยนะ
มึงนี่มึงแบบ
เราเราเราเนี่ยนะไอ้เรื่องเรื่องส่วนเรื่องเปียกเนี่ยคือถือว่าใช้ได้อยู่ช่วยเหลือเพื่อนนู่นนี่นั่นอยู่ แต่อันเนี้ยเปียกทำผิดพลาดจริงเพราะว่าพี่เป็นคนถ่ายคลิปเจอบุหรี่ของ
เอออันนั้นแหละพี่อันนั้นผมยอมรับ
ไม่เป็นไร
เอออันนั้นผม
พี่บอกว่า
ผม
ควรมีโอกาสสาบานกับ เอฟ ซี เลยว่าต่อไปนี้ผมไม่เอาบุหรี่ขึ้นเรือนนอนแล้ว
ครับครับครับสาบานต่อหน้านี่เลยผมจะไม่เอาบุหรี่ขึ้นเรือนนอนแล้วครับ
ฟังไว้นะ
ใช่
เอฟ ซี เห็นเราดียังไงต้องทำให้เขาเห็นดีแบบ
มันธรรมดาพี่เพราะผมสายดิบอยู่แล้ว ผม
ไม่ใช่ไม่ใช่สายดิบว่าเนี่ยเราเข้าใจอันนี้คือส่วนรวมเพื่อเขาให้โอกาสอะเราเราก็ควรโอกาสแต่ว่า ไม่ไม่ใช่ว่าไอ้ใครผิดแล้วปกไม่ปกป้องใครทั้งนั้นแหละเนี่ยถ้า เอฟ ซี มาฟังนะ พี่โดนทัวร์ลงแน่เลย
อ๋อโอเคโอเค
ดูดีนั่นทีเนี้ย อันเคสเนี้ยทั้งคู่เลยแหละมันไม่เจ้าสายล่อซื้อไม่ซื้ออันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริง
ใช่ใช่พี่มันห้ามกันไม่ได้หรอก
แบบลูกผู้ชาย
ใช่ผมยืดอกเลยผมสูบผมสูบผมก็บอกว่าสูบเข้าใจป่ะแต่ผมนะ
ทีนี้ไม่ไม่ทีนี้ต่อไปนี้ไม่มีเคสแบบนี้แล้วนะ
ได้ได้พี่
เจ้าเจ้าเนี่ยถ้าเห็นนะอย่าให้เห็นอีกนะแบบ
นี่ถ้าเดี๋ยวพยายามนะมึงกับกูนี่นะถ้าใครเห็นกูมึงสูบกูสูบนะมึงช้อนเลยนะถ้ามึงเห็นมึงสูบเมื่อไหร่นะตรงหลักตรงหน้าห้องน้ำนะมึงตกคูแน่นอนกูบอกให้เลยเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันถ้ามึงมาสูบนะถ้ามึงจะเล่นกับกูแบบนี้เดี๋ยวเจอเข้าใจว่ามึงอ่ะมึงเป็นอยู่นี้ทุกวันเข้าใจว่ามึงจ้องอย่าแบบว่าใครนี่มึงมาขอกูกูไม่ให้มึงเพราะเขาไม่ให้มึงสูบสมองมึงมันเป็นแบบนี้
ไอ้เบิร์ดขอมึงให้อ่ะ
ไอ้เบิร์ดมึงขอกูให้ไหนไอ้เหี้ยกูให้มันตลอดไม่มึงฟังกูจะพูดให้ฟังมึงกับกูเป็นเพื่อนกัน
กูเจ็บด้วย
มึงไม่ต้องมาออกหน้าตื่นแล้วมึงมาออกแบบขึงขังรับหลังมึงบอกว่าใส่ให้เต็มที่เลยเดี๋ยวกูอยากมึงยิ้มอย่ายิ้มเดี๋ยวรับหลังเลยกูอยากกูเข้าใจว่ามึงมาล่อซื้อกูกูยังห่างเลยแหมมึงไม่ต้องมาแสดงหรอก
ไม่ได้แสดงนี่กูพูดเรื่องจริง
เรื่องของมึงมึงฉายแสงใครก็ไม่นี่มึงหรอกเข้าใจป่ะ
กูไม่สนใจหรอกคิดยังไง
มึงเดี๋ยวมึงโดนกูดักทางไอ้ต้นเตนเดี๋ยวดูหันกูหันแม่งก่อนเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนกูเดี๋ยวกูเอาคนที่ฆ่าผู้เข้ามาเดี๋ยวกูเอาฆ่าผู้ไอโอเป็นคนยังไง
กูก็ไม่ใช่คนดีกูรู้
เออ
กูไม่ยอมกูยอมกูไม่ใช่คนดี
เวลาพูดอ่ะมึงหัดพูดเรื่องมึงตัวมึงมึงอย่าเอาเรื่องคนอื่น
กูเคยเล่าเรื่องกูกูก็เล่าไปสิกูไม่สนใจอยู่แล้ว
แล้วมึงเอาชื่อกูไปพูดทำไมกูกูอยู่ของกูมึงไปบอกกูไปขายมึงได้ไงแล้ว
มึงขายกูจริงปะล่ะ
มึงเดินไปซื้อเขาข้างนอกทำไมเขาจะไม่เห็นแล้วทำไมมึงไม่พูดมึงเอากูไปโยง
กูก็บอกเขาไปแล้วกูบอกซื้อ
แบบเนี้ย
ที่กูบอกเปล่า
อ๋อบอก
ผมบอกไปแล้วใช่ไหมผมซื้อข้างนอก
มึงเป็นคนที่แบบว่า
บอกไปแล้ว
เออบอกกูอยากจะเอาไฟฟ้าที่ใส่เครื่องแบตเตอรี่พี่แล้วผมจะลองแบบรักษามันดูว่าการที่เอาไฟฟ้าช็อตหัวมึงอ่ะ
สรุปเองสองคนอะไม่ได้นาฬิกานะไม่ผ่าน
ใช่ผมไม่ผมเออพี่
เกม
เกมแล้ว
ต่อไปนี้นะถ้า ผมบอกก่อน
ใครอะเปียกกบเกลื่อน
ทีนะ ถ้าถ้าทองเอกมีบุหรี่
เปียกกบเกลื่อนความผิดหรือเปล่าอ๋อ
ถ้าทองเอก
ไม่กบเกลื่อนแล้วครับ
ถ้าทองเอกมีบุหรี่ดูดถ้าเบิร์ดมีบุหรี่ดูดเองสองคนรับผิดชอบด้วยนะ
เปียกคนดีชอบแก้ไขคนอะไรชอบแก้ตัว
ผมไม่เคยให้เบิร์ด
ไม่รู้แหละไม่รู้อ่ะ
เอาเถอะครับผมจะพังเพราะเพราะไอ้ตัวนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนพี่น้องเลยครับคนใช่เอาว่าผมใช้แบบผมจะพังผมไม่ต้องคนอย่างผมนะไม่ต้องหน้ากล้องผมจะทำแบบทุกอย่างอะทำเพื่อนเพื่อนเงี้ยเป็นที่ผมทำเหมือนทุกวันที่แบบเคยทำเข้าใจว่าเช้ามาผมต้องมาเก็บขี้เก็บเยี่ยวมึงถามไงจริงไม่จริงกูไม่มีกล้องกูทำทุกวันขยะพวกมึงเคยทิ้งไหม
ผมจะพังเลย แหม แล้วทำไมตื่นสายพี่เห็นไอ้พวกนั้นถือกระป๋องขี้กระป๋องเยี่ยวลงมาเองนั่นเลย ไอ้ไม่ใช่เราอะเราอะไอ้ไอ้ที่อะส่วนดีเราว่ากันไปทำเปียกทำจริงเมื่อก่อนนู่นนี่นั่นแต่หลังๆเปียกต้องเสมอต้นเสมอปลายนะ
เออ
ผมผมก็ทำทุกวันแหละพี่
แต่นาฬิกาพี่ให้แต่ว่าขอเพราะว่าเดี๋ยวนี้เปียกจะตื่นสายทุกวันเพราะพี่เห็นพี่เป็นคนนอนดึกตื่นเช้าจะบอกให้ไม่ถึงตีห้าเนี่ยตื่นแล้วนั่งแสมแบมมานั่งถ่ายคลิปไปดูคลิปได้เลยพี่นั่งถ่ายอยู่
อ๋อ เพราะ
เมื่อเช้าอะผมก็เปียกบอกว่า
พี่จะเห็นเลยว่าใครถือกระป๋องขี้กระป๋องเยี่ยวลงมา
เอามาพูดมา
เมื่อเช้าเปียกบอกว่าจะหาอะไรไอ้นามือถือให้ให้ออกถังเยี่ยวมาเทวะมาเทเสร็จก็ไม่หาให้
เออ กูหาเออกูจะบอกให้มึงหาให้เข้าใจว่าโทรศัพท์อ่ะมึงเล่นมึงอยู่กับตัวเมื่อคืนมึงละเมอมานอนถังเยี่ยวมึงยังไม่รู้ตัวเลย
ก็กูไม่รู้เรื่องไงว่า
เออมึงบอกเขาว่าผมไม่รู้เรื่องมึงตายผมกินยาครับผมไม่รู้เรื่องครับ
แต่ก่อนนะกูไม่เคยเป็นมาก่อนละเมออยู่ๆเพิ่งมาเป็นมาสองวันนี้เองเพิ่งเป็นมาสองวันนี้เองเราอยู่ท่าผู้กูไม่เป็น
มึงก็เป็นมึงเป็นตั้งแต่ท่าพูแล้ว เออไม่รู้หรอกผมใครไม่ผมผมเข้าใจว่าผมแค่แบบมามากับชุดเดียวกันผมแค่แบบคำคำของผมพอละไอ้นี่ผมถือว่าตั้งแต่ออกมาจากวัดครับกูนะมึงเชื่อว่ากูมาจากผู้บำบัดกูไม่ได้มาเป็นแบบอยากที่จะเป็นแบบว่ามีอะไรมีไอ้นี่หรอกมีพวกแบบว่าแต่ว่าจังหวะว่ามันมานี่แล้วไงเข้าใจว่า ร้องเพลงให้มันพูดไปเออ
เพราะว่า
เมื่อกี้ผม
บุหรี่เนี่ยจริงๆเนี่ย
เออแต่จริงๆอ่ะ
เราจะให้ลดนะพี่พี่เปียก
ได้จะให้ลด ได้พี่อย่าผมนำเลยผมนำเลยถ้า
เดี๋ยว
ลดลดก่อนได้ไหมลดก่อนได้ไหม
ต่อไปนี้นะไม่รู้ถ้ากูเห็นน่ะกูบอกให้ถ้ามึงเห็นมึงไอ้ตูบใครนะกูใส่เลยนะไม่กูไม่สนละเพราะถ้ามึงจะมาแบบนี้ทุกวันกูอะ
เดี๋ยวพี่สรุปให้ดีกว่า
กูพยายามจะเลิกละ
จะเอาเอาพี่สรุปตรงๆเลยนะคนป่วยที่มารักษาที่นี่ไม่มีสิทธิ์ได้มีใครดูดนะพี่บอกให้ทีนี้ใครจะดูดเหลี่ยมใครเหลี่ยมมัน
เออ ใช่ ใช่
นะถ้าจับได้พี่ขอเตะตูดนะแล้วอย่ามาว่าพี่โหดร้ายนะพี่บอกแล้วก่อน
ใช่ เออเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันแล้วกันเอาแบบว่าเออ
แล้วบนเดินนอนที่จะต้องไม่มีนะ
ได้แต่เรือนนอนนะกูบอกกูขอไปเลยห้ามสูบกูเหลี่ยมข้างล่างเรื่องของมึงเพราะเตือนไปแล้ว
ผมบอกนะ และเปียกหยุด และหยุดพูดและอีกอย่างหนึ่งนะ เจ้าอ้นอ่าไม่ใช่เจ้าอ้นเจ้าทองเอกกับเจ้าเบิร์ตต้องไม่ได้ดูดบุหรี่เพราะเวลาอยู่ข้างนอกไม่ได้ดูดบุหรี่เขาอยู่ได้ไม่รู้แหละท่านสองคนนี้
ได้
กำลังให้คนดูอยู่แล้วไม่บอกแล้วว่าใครข้างบนถ้ารู้เมื่อไหร่พ่อบ้านรับผิดชอบ
ได้ผมรับผิดชอบเองพี่
แกรับผิดชอบเพราะแกออกไปซื้อบุหรี่บ่อยๆมาก
มึงออกไปซื้อบ่อยกูจะบอกให้
ไม่รู้นะ
ยอมรับยอมรับเรื่องจริงครับ
ที่หมอปลาบอกแล้วนะเลิกได้เลิกเลยนะ
ครับ
บอกบอกแค่บอกแค่นี้แล้วกัน
ครับผม
ไปแล้วพี่ผมไม่อยากไปไปวุ่นทะเลาะกับคนพวกนี้ผมไม่ให้ค่ามันกลับ
เราไปให้ผมมาอยู่
ไม่ได้กูเอง
โอ้คนดูห้าพันกว่าแล้วอ่ะ
เฮ้ยขนมหมดแล้วเหรอพี่เปียก ขนมขนมขนมถูกหมดแล้วเหรอ
นี่จะเอาไหมล่ะ
เอาดิ เอามาสองถุงใหญ่ดิ
อืม
ผมมีเกงยีนรีวายสีดำใส่แล้วนะเดี๋ยวใส่ให้ดู
โอ้
เออ
เมื่อวานให้ผมซื้อซูเปอร์แบ็ค
เหรอ
พี่เกดเนี่ย
เหรอ แล้วใส่ไหมอ่ะ
ไม่เอา
พรุ่งนี้ต้องพรุ่งนี้ต้องไปนี่แล้วไม่ใช่เหรอพรุ่งนี้ต้องร้องเพลงไม่ใช่เหรอเบิร์ดร้องเพลงอะไร
ไม่ร้องหรอกไม่ไปหรอกอยู่นี่แหละ
พรุ่งนี้ไม่แข่งเขาเหรอ
ไม่เอาอ่ะเสียงไม่ชัด
เหรอ
ลิ้น อมลิตาลีนมาก
หรอ แล้วเปียกอ่ะแล้วเปียกอ่ะ
จนเหงือกมัน
อืม
ออกลอกเป็นแผ่นอ่ะ
โอ้โห
พี่เคยชอบ
ไม่มีขนมบอกพ่อบ้านเปียกนะ
พี่เคยชอบหลอกว่า
ใต้เตียงอะลองแงะลงมาเดี๋ยวเต็มไม่หมด
โคตรสวยอ่ะ
อะไรนะกลับกล้องก่อนกลับกล้องก่อน
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เนี่ย ไป เนี่ยนะมาหาว่าสร้างขโมยเอาก๋วยเตี๋ยวแหมก๋วยเตี๋ยว
มีเพจคนส่งขนมนะ
อ๋อเจ้านี่เอาไม่บอก
อ่าพี่วันมาแล้ว
ไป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 ครับไปว่ายน้ำเรือจะลงน้ำ
ฮัลโหล
อ่า พี่วันว่ายน้ำ
ว่าไงโอ้ผมไลฟ์สดอยู่ ใช่เหรอเออเออ ว่า
เมื่อคืนโน้ตไปถ่ายเกกี้กุ้งยืนดูดบุหรี่หน้าบ้าน
ใช่เหรอรู้แล้วผมบอกผมบอกโน้ตแล้ว
แล้วทีนี้แล้วทีนี้ไอ้พวกตาตั้มนะโอ้โหแชร์เลยสนั่นลั่นทุ่งเลย
ใช่ ก็ไอ้โน้ตแม่งลบยังวะลืมเลย ฮะไอ้โน้ตมัน แหนเมื่อเช้าผมไม่บอกมันไม่ทันแล้วเมื่อเช้าแม่งตื่นผม
น้ำปลา
โดนไอ้โน้ตน่ะโดน ใช่ก็เมื่อผมรู้อยู่แล้วผมบอกไอ้โน้ตแล้วไอ้โน้ตมึงเตรียมตัวรายงานมึงเข้ามึงแล้วเนี่ย
เราไปทำ
มึงชอบไปเล่า
อ่าใส่อะไรบ้างส้มตำตำถั่ว
เออโอเคเนี่ยเขาเครียดกันแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ต้มลาว
โน้ต เนี่ยนั่งไลฟ์อยู่ ไอ้โน้ตมันรู้ออกมา
แกงอ่อมแกงอ่อมต้องใส่ปลาร้าใช่ไหม
ใช่
อ่ารู้มันทำให้
ขายพี่มายง
ครับแซ่บมากเลย
มันเป็นสูตรของ เอ้ยหัวปู
เออ เออ
พูดชัดๆสิจะโปรโมทจะเป็นพรีเซนเตอร์ทันที อ่าเป็นน้ำน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าแต่ผสมผสมปูด้วยน้ำปลาร้าผสมปูครับใส่ส้มตำใส่ตำถั่ว
เออ
ใส่ ตำมะละกอแซ่บมากครับ แล้วก็มีอะไรนะปลากระป๋องปลากระป๋อง Dr.P
ใช่เหรอแชร์มันแชร์ต่อกันไปอ่ะมันพูดถึงก็มันลบก็ไม่ทันเลยลบทันมากมันดูดไปแล้วมั้ง
ลงครัวทำเองเขาทำอะไร
คุณหมอยำยำ
ยำปลากระป๋อง
ใช่ผมไม่ทานผมก็นอน
แซ่บ
ถามแม่ครัวไม่แพ้ถามแม่ครัวไม่แพ้
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บอ่าแซ่บมากอ่ากินกินเฉยๆยังแซ่บเลยอร่อยปลาตัวใหญ่มากเลยครับปลาอ่าปลาแมคเคอเรนตัวใหญ่มากเอ้ยเราพูดชัดไหมเนี่ยแมคเคอเรนอ่าปลาใช้ปลาใช่ไหมใช่ไหมไอ้เปียปลาแมคเคอเรนตัวใหญ่มากเลยครับ
โอ้โหผมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมต้องออกมาข้างนอกก่อนเจ๊เดี๋ยวผมวางก่อนดีกว่าผมทำงานอยู่เนี่ยค่อยคุยไม่ได้เสียงมันเข้าไลฟ์มันเข้าไลฟ์ไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้เพราะผมเสียงดัง อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวผมจะวางเดี๋ยวผมลงลงไลฟ์ก่อน แป๊บนึงเออเดี๋ยวไป
ชัดๆหน่อยเฮียชัดๆหน่อย ตรงประเด็นหน่อย
ไปถ่ายที่บรรยากาศเลยเพราะเสียงมันเปิดอย่างนี้แล้วมันเขาฟังเพลงอ่ะแล้วมันเสียงมันเข้าละเออ โอเคนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่ละอืม ให้ดูเสียงด้วยนะเพลงเสียงมันเข้าอ่ะผมไม่อยากไลฟ์มันเปิดแล้วมันก็ใช่
มากแต่ไม่พูดไอ้บ้านนี่คือมัน
เฮ้ยพูดไปเลย
มัน
เดี๋ยวกูกระทืบมันทำไมไม่พูดอ่ะ
มันมันมันชอบเสนอมันเสนอเขาเพื่อเพื่อที่แบบว่าถ้ามีผลผลประโยชน์ให้มันอ่ะมันจะเสนอเลยเพื่อว่ามันจะได้มันจะได้สบาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไรเฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรกัน
เฮ้ยทำอะไรกันวัยรุ่นทำอะไรกันตัววงการไปไหน
ทำอะไรกันเฮ้ย
เยี่ยวเยี่ยว
ชุดสืบมาเมื่อกี้ชุดส่งส่งชุดสืบมาแล้ว ไอ้ชุดสืบไปไหนเนี่ยชุดชุดสืบไม่ได้เรื่องแล้ว
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ววิ่งวิ่งตามตาม
เฮ้ยเฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง แก๊งวีพีเฮ้ยเฮ้ยเมื่อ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 กี้ใครอยู่ตรงห้องน้ำบ้างได้ได้ ชุดสืบชุดสืบ นี่ครับ
สายมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสายนะ
คืออะไรคืออะไรเฮ้ยเพลงเพลงเพลง
คือมันตรงเวลาอยู่แล้วแต่ต้องต้องรีบมา ป้าดูเวลาผมเอง
อะไรอะไรอะไร
จับข้อมือผมด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนายคือคือคือ คือนายอะไรนายนายจะทำอะไรนายอ่ะ เฮ้ยนายเมื่อกี้เราจับนายได้เลยตรงห้องน้ำนายมาคุยกับเราก่อนนายไปทำอะไร
เบิร์ตเมื่อเช้าเมื่อวานเมื่อเช้าข้าไปคุยกับป้ามาแล้วป้าเขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นไร
อ่าเมื่อเช้าเอออ่าเรื่องเรื่องเรื่องเมื่อวานก็เออจะเปียกไปคุยมาใช่ไหมแล้วเมื่อเมื่อเช้าผม
ผมเดินไปถามป้าป้าน้องผมไปไปช่างวีรกรรมอ๋อมันไปยืนฉี่หน้าบ้านตรงต้นไม้ป้านี่แหละเออ
เมื่อก็เมื่อเช้าได้ขอโทษป้าแล้วนะครับเมื่อเมื่อเช้าได้มาขอโทษป้าแล้ว
ผมเดินไปขอโทษแล้วผมเดินบอกป้าเลยอย่าไปถือน้องเขาก็ไม่รู้ใช่ป่ะผมไม่ค่อยรู้น้องผมปุ๊บมันคล้ายๆแบบว่าน้องผมไม่ค่อยเต็มอ่ะเต็มป่ะ หรือว่าเกิน
มี TikTok ครับ B